สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองเนาะ ว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนกับแม่ตะเคียนทองนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับว่าเราจะได้ตัวเลขตัวอะไรเนาะกับแม่ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนทองท่านจะให้ตัวเลขตัวไหนนะครับ ในงวดนี้เนาะเดี๋ยวไปติดตามด้วยกันนะครับ อ่ะขอแม่เลย ขอแม่แล้วก็รูปเลย โอเค เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะเราไปดูว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะ เดี๋ยววันนี้มีคนส่งโชคให้ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่า เขาจะนำโชคตัวไหนมาให้ท่านผู้ชมเนาะ ถูกแล้วอย่าลืมมาทำบุญที่นี่ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้เนาะ เป็นตัวไหน
ห้าแปดสี่ แล้ว คือ
เอามาดูอ่ะมาดูให้ผมว่าเห็นตัวไหน
แม่ใช่ไหมมันทางเล็กเหรอ
จะให้เขานำนำโชคให้
อืม
นี่ครับมาดูตรงดูใน จอเลยก็ได้ เห็นไหมเห็นเห็นตัวไหน
อืม สองแปดอะไร ศูนย์สอง แปดสองเลขห้าบอก
เห็นกี่ตัวครับ
สี่ตัวห้าสองสอง
โอ้เห็นสี่ตัวเลยบอก
เห็นสี่ตัว มันนั้นมันเลขสี่นะมันจะกลับกันแล้วมันจะเอาหัวลง เลขหน้าหน้าสุดนะ
ตรงนี้เป็นเลขสี่เนาะ
เลขห้าเออ
อันนี้เลขห้าบอก
เอออันนี้เลขสี่ในข้างหน้าเนี่ยนะแต่มันแต่มันกลับกันแต่มันกลับแต่มันเอาหัวลง
สี่ตรงไหนครับ อ๋อมันตีลังกา
เป็นลังกา
อืม
ห้าสองสองอ่ะ หกถึงหก ห้าตัว
เป็นห้าตัวเลย
อ่า
อืม
จะเอาเลขตรงนี้มันดีคือชัดๆนะเออเอาตรงนี้เออ มันอะไรไม่ได้
หลวงหลวงพี่เห็นตัวไหน
หกเอาตรงนี้มันเป็นหกเป็น เจ็ดสองเลยอะไรนะ อ่า ถ้าเลขโน้นนะถ้าเลขนี้มันสี่ ห้าสองสอง
สี่ห้าสองสอง
เออแต่ตรงนั้นมันเป็น เจ็ด ห้าสองนะ
อืม หลวงพี่เห็นกี่ตัว
ตรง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 นี้สี่ตรงนี้สาม
หลวงพี่มองเห็นกี่ตัว โอ้ เห็นหกตัวบอก
อืม
เอาเอาหลวงพี่ลองอ่านให้ฟังหน่อยสิหลวงพี่เห็นตัวอะไรมั่ง
สี่ ห้าสองสองแล้วไอ้ไอ้ช่องนั้นมัน อะไรวะหก ห้าสองอ่ะ เนี่ยตรงนี้แต่แต่มันไม่ไม่ค่อยชัดนะ หกห้าสองแล้วหกสามสองอ่ะ
หกห้าสองแล้วก็อะไรนะหกสามสองบอก
อ่า อ่า ถ้าไม่สามสองก็ห้าแล้วนะมัน ดูไม่ค่อยชัด
มันคล้ายๆกันใช่ไหม
คล้ายๆกัน
อืม หลวงพี่เห็นกี่ตัว
ตรงตรงนี้สี่ตรงนี้ มันกลับเลขนะตรงนี้มันอะไรแล้วเนี่ยเลขสามแล้วนะ สองสาม
อืม ผมก็เห็นสองสาม
อ่า ห้าสองสามอ่ะเนาะ สี่
หลวงพี่
อ่า
ผมว่าตัวนี้เลขสี่นะตามสายตาผม
อ่าสี่ป่ะ
สี่สองสามนะผมว่า
อ่า
อืมมันเห็นสาม
อ่าแต่แต่
ที่ผมเห็นผมจะอ่านเอาตัวที่ชัดนะ
อ่า
มันมีสี่สองสาม อืม
แต่แต่มาเห็น
ใช่ไหมหลวงพี่เห็นเห็นเลข
แต่แต่มาเห็นห้าเหมือนเหมือนห้าห้าสองห้าสองสามอ่า
อันนี้ใช่ไหม ห้าสองสามบอกเดี๋ยวอ่านให้สองคู่เนาะ
ห้า ห้า
สี่สองสามกับห้าสองสามนะท่านผู้ชมเนาะ
ห้า ห้าห้า
หลวงพี่ท่านเห็นห้าสองสามเนาะ
ห้า
ส่วนแอดมินจะเห็นเลขสี่สองสามนะท่านผู้ชม
ห้า
เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะครับว่าเห็นตัวเลขตัวเดียวกันหรือเปล่านะท่านผู้ชม
ห้า
ใครเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวไหนเนาะเพราะว่าตัวเลขขึ้นหลายตัวนะท่านผู้ชม
ห้า ห้า
แต่แอดมินจะอ่านตัวที่แอดมินเห็นชัดๆเนาะ
ห้า
แอดมินจะเห็นสี่สองสามนะท่านผู้ชมเนาะส่วนหลวงพี่จะเห็น ห้าสองสามนะท่านผู้ชม ส่วนท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นเป็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่า เห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะจาก เจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะที่ท่านให้เนาะ เห็นเหมือนเดี๋ยวนะ
อ่า
เดี๋ยวผมมามองมุมนี้ดูสิ
เออในมุมนี้ชัดอ่าตรงนี้มุมนี้ชัดอ่า
เอ๊ะหลวงพี่เออหลวงพี่ว่าชัดไหม
ชัดนะ
หลวงพี่โอ้ ตรงที่ว่าหลวงพี่ว่าห้ามันห้าจริงเนาะหลวงพี่เนาะ
ห้าห้า
ถ้ามองอย่างเงี้ยเป็นห้าสอง
ห้า
เลขสามเหมือนเลขเก้าเนาะหลวงพี่ว่าไหมพอมองมุมเนี้ย
ห้า ใช่ อ่าแต่มุมมุมนี้มันเลขเก้า
อืม เอ๊ะมองมุมหนึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ
อ่า
ห้าสองสามนะหลวงพี่เนาะ
ห้าสองสามนะ
ห้าสองสามจริงๆแหละหลวงพี่เนี่ยฝั่งนี้เป็นเลขห้าเนาะ
อืม
แต่ถ้ามองมุมเนี่ยเหมือนเลขสี่
อืม
อ่านให้ทั้งสองตัวเลยเนาะ
อ่า
สี่สองสามกับห้าสองสามนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เนาะ ก่อนจากกันไปนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะ กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับทางช่องของเราเนาะ
อ่า อ่า
ติดตามแอดมินทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมเนาะ
สองสาม
ตัวเลขก็คือห้าสองสามหรือจะเป็นสี่สองสามนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะ เป็นตัวไหน
เห็นเลขเดียวกันหมด
ตัวไหนล่ะ
ตัวเล็ก สองห้า
ฮะ
สองห้า
เห็นเห็นสองตัวป่ะ เขาเห็นสองห้าท่านผู้ชม
ตามในตัวเล็กเนี่ย เลขอะไร
ชัดไหม อืมเห็นสองห้าใช่ไหม
สองห้าอ่า
เขาเห็นสองห้านะท่านผู้ชมอีกคนเนาะเห็นสองห้าเนาะ
เนี่ยตัวน้อยเนี่ยว่าสองห้า
ก็จะเห็นคล้ายๆกันนะท่านผู้ชมเนาะ
สองห้าห้าสองสามก็สองห้าถูกแล้วนะ
อืม ก็ถูกแล้วแหละ
อ่า
เห็นเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ
อ่า
คนเสื้อดำเขาเห็นสองห้านะท่านผู้ชม เขาเห็นสองห้านะเมื่อกี้เนาะ เขามากับลูกมาวัดมาเที่ยววัดนะท่านผู้ชม ส่วนหลวงพี่ก็เห็นห้าสองสามนะท่านผู้ชมนะส่วนแอดมินเห็นสี่สองสามนะท่านผู้ชม ก็ตัดตัวเลขซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสองสองห้าท่านผู้ชมนะสองสามสามสอง สองสี่สี่สองเนาะก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลองจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ